นะครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งก่อนนี้นะครับเนาะห่มไปประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะจำบ่ได้เนาะว่าจักมือเนาะนะครับก็คือเนี่ย หลังทีนะครับเนาะเฮาตัดใต้ขอตานะครับเนาะเฮาตัดขอตาบ่บ่ใต้ก็ได้แต่ว่า เบิ่งนะครับเนาะถ้าเฮาบ่ตัดใต้นะครับเนาะถ้ามันออกมาอันนี้กิ่งหนึ่งออกสี่ตานะครับเนาะผมรีออกให้ยังสองยังสามก็ว่ากันไปเพราะว่ากิ่งนี้ก็มีสี่ตานะครับกิ่งนี้ก็มีสี่ตากิ่งนี้ก็มีสี่ตานะครับเนาะสำหรับกิ่งบนนะครับเนาะอันนี้คือกันนะครับกิ่งละสามหรือสี่ตา เนาะอ่าผมใส่ตุ่มในการหุ่มก็คือเฮาแซ่นะครับเนาะขุยบักพร้าวไว้ประมาณ อ่าหนึ่งหรือสองมือจังมากอกใส่ถุงอาจจะเป็นสามคูณหก นะครับเนาะเลือดสามคูณเจ็ดก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มาแบะกลางออกแล้วก็มัดสองเปาะก็คือมัดบนมัดล่างหรือจะมัดหลายๆว่ากันไป เฮ็ดจังไดก็ได้นะครับเนาะมัดให้มันดีๆให้มันหุ่มง่ายๆ นะครับก็คือมัดให้หุ่มให้มันชิดพยายามดึงถุงให้มันชิดเพื่อที่จะให้ความชื้นของถุงนะครับเนาะอยู่ได้นานที่สุดหนึ่งสองสามอาทิตย์สี่อาทิตย์ก็ว่ากันไป หันนะครับเนาะ อ่ามองที่เฮามัดขึ้นบนขึ้นล่างก็ได้เนี่ยหันตุ่มนะครับเนาะแล้วแต่มักแล้วแต่จะหันขึ้นบนขึ้นล่างก็แล้วแต่แต่ว่าต้องหันขึ้นทางเทิงจังซี่เพื่อหยังเพื่อจะรับน้ำฝนถ้าน้ำฝนของหมองนี้ได้มันก็สามารถเฮ็ดให้ตุ่มเฮามีความชื้นเฮ็ดให้ตุ่มเฮายังอ่ามีความชื้นยังสามารถแตกกิ่งอ่ายังสามารถแตกรากนะครับเนาะของตุ่มได้ถ้าความชื้นมันหมดรากก็จะบ่ค่อยเดินนะครับเนาะถ้าตุ่มแห้งก็แสดงว่าต้องเฝ้าตัดบ่นั้นรากมันก็จะแห้งนะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นในการตอนนะครับเนี่ยเห็นบ่ กิ่งหนึ่งนะครับกิ่งหนึ่งจะได้ประมาณอ่ากิ่งหนึ่งจะได้ประมาณสองตุ่มนะครับเนาะเพราะว่าเขาตัดยอดกลางเนาะให้เขาแตกสองตุ่มสิบกิ่งก็ได้ยี่สิบนะครับเนาะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นอันหนึ่งต้นนะครับเขาเอาไว้ประมาณสิบตาก็พอ บวกลบนะครับเนาะแปดตาแน่พอมันคูณสองอยู่แล้วนะครับเนาะมันก็จะได้เป็นในลักษณะแบบนี้ แล้วก็นะครับเนาะการที่เขาหุ่มปุ๊บอ่าผมจะนับไป อ่าสี่สามสี่แล้วผมจะเด็ดยอดหรือตัดยอดออกนะครับสามสี่ขอนะครับเนาะสามสี่ตาตัดยอดออกให้แตกแขนง ถ้าเฮ็ดขายบ่ต้องตัดเด้อนะครับเนาะถ้าเฮ็ดขายนะครับ ให้เป็นแขนงยาวๆเลยนะครับเนาะมันจะงามแต่ว่าอันนี้เฮ็ดปลูกกับของเองนะครับเนาะผมก็เลยตัดให้มันแตกตาถ้าเฮ็ดขายก่อนจะมาตัดตุ่มก่อนจะเอาไปนะครับลงถุงเพาะลงถุงช้ำจังค่อยมาตัดยอดนะครับเนาะของยอดแขนงที่เฮาหุ่มนะครับของยอดแขนงที่อ่าหุ่มไว้นี่ละเวลาก่อนจะก่อนจะตัดจังมาจังมาตัดยอดนะครับเนาะก่อนจะเอาไปขายพุ่นละ